Hi สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาเล่น map ที่แบบ map แปลกใหม่นะเพื่อจะมีคนมาแบบ เพื่อแบบจะมีคนอยากให้เล่นพอดีอะไรอย่างนี้ เผื่อไว้ มันซึ่งนี่เราชื่อจริงใจใช่ไหมชื่อจริงใจใช่ไหมเราก็ตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงเราว่าจีน่าโอ้น่ารักมากๆเลยเป็นกระต่ายด้วยนะคะ ซึ่งเรากำลังให้สัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเราเนี่ยไปทำการหาอะไรเอ่ย หาเงินนั่นเองใช่แล้วทุกคน ซึ่งการหาเงินครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ คือแบบเรายิ่งไปที่ที่มันแบบหาเงินแบบได้มากขนาดไหนอะสัตว์เลี้ยงของเราก็ยิ่งทำ progress นานมากขึ้น จีน่า ทุกคนเราต้องให้จีน่ามาทำอย่างอื่นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจีน่าจะทำเราเสียเวลาค่ะ <laughs> ทุกคนไหน เอาเงินดิ เอาเงินดิ เอาเงิน เอาเงิน เอาเงินค่ะ 18 12 10 4 2 เย่ขอบคุณมากจ้ะ โอเคโหคนแบบคนเต็มเลยอะโอเคโหคนมาเล่นแบบนี้เยอะมาก คือแบบว่าคนเยอะเยอะเหรอ <laughs> ไม่เท่าไหร่ มาเก็บเพชรดิ <laughs> โอ้โห โอ้โอ้โห เก่งนะเนี่ยจีน่ากระต่ายน้อยของเราอะเก่งมาก เราต้องมีเงินเยอะเลย โอ้กว่าจะปลดล็อกได้เนาะ มันก็เข้าใจอยู่ว่าคนที่แบบเล่นนานๆนะ เพชรเหรอ จะเก็บเพชรเหรอจีน่า มันยากนะ โอ้หุยตรงนั้นมีเพชรนี่เก็บ โอเค เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร อยู่ใกล้ๆก็ได้เก็บเพชรไปด้วย โอ้โหว้าว เก็บไปเยอะจัง อันนี้เหรียญเยอะเป็นกอง น่าจะเก็บยากหน่อย เอาเหรียญประมาณนี้เอามาขุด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 เหรียญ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 ทั้งนั้นเลย สัตว์เลี้ยงเราเก่งนะเนี่ย 20 18 16 15 14 3 2 8 6 4 2เย่นับมั่วแล้วเฮ้ยตรงนั้น กระต่ายน้อย มาเร็วกระโดดตามฉันมา ดูนี่สิ นี่มันกล่องสมบัติยักษ์อ้าเหรอใช้เวลาปลดล็อกนานจังเลย จีน่า เธอ โอ้ ที่รอนานเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง มันได้เหรียญเยอะนะคะทุกคน น้องจีน่า นี่เธอจะทำอันนี้เลยเหรอ มันไหวเหรอ <laughs> อ่ะเอามาที่อื่นเถอะ อ่ะ มันจะนานเกินไป เก็บเหรียญ เก็บเหรียญทีละเหรียญสองเหรียญ เธอยังไม่เก่งเท่าไหร่ และฉันก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเราจะพร้อมๆกัน อึ๊บ เอ๊ะมาแล้ว จีน่า เออ เก่งเก่งเก่ง โห หาเหรียญให้ได้แล้วเนี่ย ทุกคนที่เรามาที่นี่เพราะว่าแบบพอแค่มีสัตว์เลี้ยง ช่วยมาหาเงินให้เนี่ย เราก็รวยได้เลยนะโหเงินอันนี้ ใช้เวลาพอสมควรอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่า โอ้ my god อู้มี เฮ้ย เราสามารถปลดไข่ได้แล้ว อันนี้ ซื้อเลย yes เฮ้ย เฮ้ย ไข่ แฮก basic bunny เดี๋ยว ตัวนี้ชื่อซูส ซู ซูส น่ารักอ่ะ Pet please โอเค อ่ะ โอเค โอเค ก็ได้อะมั้ง มันได้หรือไม่ โอเค ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโหมันหาเหรียญให้เราได้เยอะมากเลยอ่ะ โหแข็งแรงแล้วก็น่ารักมากๆเลย นี่ซูส ซูกับจีน่า เป็นเพื่อนกันแล้วนะ น่ารักจังเลย ช่วยกันหาเงินด้วย อืม โอ้โห เราต้องชื่อสัตว์เลี้ยงอะไรมันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย โอเค ก็ได้ เอ้ย ดีแล้วโห โอเค ก็นั่นแหละ เราให้ ซูสกับเขานะคะ ให้กระต่ายน้อยตัวนั้นไปกับเขา โอเค สุดท้ายคือเราอยากไปเปิดไข่ใหม่เพราะว่าเราได้ตัวซ้ำ เราได้ตัวซ้ำแล้วก็เลยขอหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ มาขุดเงินต่อ มา เดี๋ยวเราไปสุ่มไข่กันดีกว่า เผื่อจะได้สัตว์เลี้ยงดีๆบ้างอะ สักตัวหนึ่งอะ ขอสักตัวหนึ่ง โอเค โอเค มันไม่ได้หรอ โอเค ช่างมัน <laughs> เราเหรียญไม่พอ โอ้ย เหรียญไม่พอเปิดสัตว์เลี้ยง โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันมีสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียว ถ้าเกิดฉันเสียสละสัตว์เลี้ยงให้คุณคือ ฉันไม่เหลืออะไรเลยนะคะ โอเค ฮ่าฮ่า ขุดต่อค่ะ โอเคทุกคน เราก็จะมา ทำการให้แบบสัตว์เลี้ยง ตัวนั้นไปขุดอันนี้ ขุดอันนี้ เร็ว ขุดเหรียญจีจีนะ โอ้ ขอบคุณมาก โอ้ แป๊บเดียว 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 เหรียญขึ้นเยอะ เพชรขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน จีน่า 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 โอ้ โอ้ ได้เหรียญเยอะเลยอะ โอ้ คือแบบ โอ้ my god อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียว ลูกช่วยขุดหน่อย หรือถ้าลูกไม่ไหวก็ตามใจ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดไข่สัตว์เลี้ยงดีกว่า เงินพอไหม โอเค เช็คแล้วพอจ้า เงินจ้า โอเค ขอให้ได้ตัวไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ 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 เราได้ กระต่ายสีขาว อู้ ตัวนี้เหรอ นี่ไง เขาชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่ออะไรเอ่ย โซเฟียปะ <laughs> โซฟี่ โซฟี่ โซเฟีย ไม่รู้จะเรียกไง เอ้ย สองตัว น่ารักมาก โซฟี่ โซฟี่ โอ้ ช่วยกันขุดหาเหรียญเหรอ โอ้ ง่ายจังเลยอ่ะ โอ้ย ดีจังเลย เราเริ่มเก่งแล้ว โซฟี่ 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 เรียกชื่อถูกก็ยังไม่รู้เลย เฮ้ย เรา อุ้ย มาช่วยกันแล้ว อุ้ย น่ารักอ่ะอู้น่ารัก ให้จีน่าทำคนเดียวเลยเหรอเนี่ย เอิ่มสัตว์เลี้ยงใครเนี่ย เยอะแท้ โอ้ my god ทุกคนไปหาเงินดีกว่า ปึ๊บ จีน่าจีน่ามาด้วย มาด้วยจีน่า จีน่าช่วยนะคะ เอ้ย my coin โอ้ my god โซฟี่ ช่วยกันขุดเหรอเนี่ย กว่าจะได้โหนานแล้วนะเนี่ย นี่กันช่วยกันเคาะเหรอเนี่ย โอ้ my god เธอช่างแบบน่ารักจริงๆเลยแป๊บเดียวได้เหรียญแล้วอ่ะ102แน่ เดี๋ยวเราไปปลดไข่สัตว์เลี้ยงมาดีกว่า โอเค ทำกันต่อไปนะ เดี๋ยวขอเดินทางไกลแป๊บนึงอู้เหรียญ มีเหรียญด้วย โอ้ มีเหรียญนี่เก็บ โอ้ I love the โอเค สุ่มไข่ วายละ ขอให้ได้ตัวที่มันไม่เหมือนเดิม เฮ้ย เราได้ dog ได้หมา ได้หมาด้วย เฮ้ยได้น้องหมาชื่อแจ็คเหรอ แจ็ค แจ็คออเรนเทิลไม่ใช่ โอ้โห เอาฟักทองมาใส่หัวจะกลายเป็นแจ็คออเรนเทิลอยู่แล้ว โอ้โห โอ้ my god เขาช่วยกันขุดกล่องทองอยู่เนี่ย เราไปเก็บผลกำไรที่ได้ ไหนดูสิ ผลกำไรที่ได้ โอ้ my god เป็นละกำไรเป็นกอบเป็นกำเลยอะโอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ขุดแป๊บเดียวเองนะ เฮ้ย โอ้ น่ารัก น่ารักกันทั้งนั้นเลย อู้ได้เหรียญแล้วอ่ะน่ารัก น่ารัก น่ารักเวอร์ แป๊บนึง <laughs> โอ้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราให้แบบเขาไปขุดอันง่ายๆดีกว่า อย่างเช่นอันนี้ อันนี้ อันนี้ ออกมา มาช่วยกันหน่อยดิ <laughs> ได้ไหม ช่วยกันได้ไหม คิดว่าช่วยกันแล้วจะเสร็จแล้วปะ เฮ้ย ทีมเวิร์ก เฮ้ย น่ารัก แต่วันนี้เป็นการขุดบิตคอยน์แล้ว ดูดิ ช่วยกันแบบอย่างตั้งใจ โอ้ my god เร็ว โอ้ my god เฮ้ย แป๊บเดียวเราเงินเยอะเลยอะ คุยเก่ง นี่เพชร ทำดีมากเสือ จะสัตว์ที่น่ารักทั้งหลาย เอ้ยลูกอุ้ยเพชร ฮู นี่มันเพชรนี่นาโอ้ my god เรารวยแล้วเรารวยแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อีกนิดเดียวเองเนี่ยเราจะรวยกันมากแล้วเนี่ยอ่ะเว้ยเราเป็น coin collector แล้วเอานี้ไหมเอานี้ไหมได้ไหมเอ่ย มาช่วยกันดิจะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยเหรียญเป็นกอบเป็นกำเลยยิ่งเหรียญเยอะยิ่งนานเดี๋ยวเราไปเปิดสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปกันดีกว่าที่ร้านช้อปปิ้งปิ้งปิ้ง ตอนนี้เราจุสัตว์เลี้ยงได้แค่4นะคะเราต้องไปซื้อกระเป๋าเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้ โอเคอันนี้คือยังไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าแบบ ต้องทำอะไรยังไงบ้างหูขุดกันแป๊บเดียวแบบจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะเขาเก่งมากเลยอ่ะ โอ้ my god สัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ตอนนี้เราสามารถเปิดไข่ที่เป็นแบบแรได้แล้วดูไข่เป็นแบบลายๆแบบนี้ด้วยอุ้ย เอาไหม ทุกคนนี่กดส้มเลยครับได้ตัวไหนกันครับท่านอู้ หมู หมูชื่ออะไรอ่ะอ่านก่อนเอลลี่เอลลี่เหรอหมูชื่อเอลลี่ด้วยน่ารักอ่ะ ตามมาลูกโอ้โห อุ้ย อย่าคุณอย่ามาเทรดกับฉันคุณอย่าคิดว่าฉันจะให้สัตว์เลี้ยงง่ายๆนะคะ เฮ้ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญอู้รีบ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 ตามมาตามมาตามมาโหสัตว์เลี้ยงทำไมกระต่ายถึงช้าสุดล่ะอ่ะ โอ้นี่ช่วยกันทำแป๊บเดียว แม่เนี่ยค่ะเสร็จแล้วโอ้ดีดูดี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 โอ้ my god โอ้ my god กำไรเป็นกอบเป็นกำอู้ หูเหรียญเยอะมากเลยยัง โอ้ my god มีทั้งเหรียญทั้งเพชรเลยนะ ตอนนี้คือเราไม่สามารถจุสัตว์เลี้ยงได้อีกต่อไปแล้วก็คือแบบ ลองขุดกล่องปะ เออกล่องใหญ่เบอร์เริ่มเทิมเลย แค่กล่องถ้าเป็นกล่องสีฟ้าจะเป็นยังไงเนี่ยแค่กล่องนี้ก็ดูใหญ่เบิ่มเบอร์เริ่มเทิมแล้วนะ นี่ช่วยกันหน่อยสิลูกอ่ะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยนะช่วยกันหน่อยนะจะได้เสร็จเร็วๆหน่อย <laughs> โอ้โห พอช่วยกัน4ตัวก็แบบดูง่ายขึ้นเหมือนกันนะ อุ้ยอุ้ยเพชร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 เก็บเพชร วันนี้แล้วทำไมวันนี้เราต้องใส่ชุดแท็กซี่ขยี้ใจแบบนี้ด้วย <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันเออ อึบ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 โอ้โหเฮ้ยสัตว์เลี้ยงของเขาขุดเสร็จแล้วโอ้ my god อุ้ยมีเหรียญด้วยมีเหรียญด้วย นี่มีเหรียญด้วยอะมีเหรียญใน collected ด้วย อุ้ยสัตว์เลี้ยงมาแล้ว เก็บเร็ว โดนเขาขโมยไปหมดเลย โอ้ไม่ นี่แกจะขโมยฉันทำไม <laughs> คุณคะ ใครขโมยเนี่ย โอ้ my god แย่มาก ไม่ได้วันหลังยืนรอไว้แล้ว ต้องยืนเฝ้าต้องยืนเฝ้าวันหลังอะวันหลังทุกคนต้องจำไว้นะว่าเราต้องยืนเฝ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนขโมยบิตคอยบิตคอยที่แสนมีค่าว้ายจะเทรดอีกแล้ว โอ้ my god <laughs> ทนไม่ได้เลยจริงจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย ว่าแต่ว่า เหรียญมันเยอะขนาดไหนโอ้โห trade request อีกแล้ว โอ้ เฮ้ยกอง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 ลูกกองกองกองลูกมาช่วยกันขุดหน่อย มาช่วยกันขุดบิตคอยหน่อย ยืนรอยืนรอ อู้ อู้เหรียญพุ่งเหรียญพุ่งโอ้เหรียญพุ่งเหรียญพุ่งมาอู้อู้เหรียญพุ่งเหรียญพุ่งอู้อู้อู้เหรียญพุ่งเหรียญพุ่งโอ้ my god โอ้ my god เหรียญพุ่งมาอู้ กระเด็นออกมาปุ้งปิ้งเลยอะโอ้โห เงินเต็มเลยขอบใจมากนะจะได้เตรกตรี เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยน่ารัก อุ้ยถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหมคือแบบช่วยกันยืนเรียง ยืนเรียงถ่ายหมู่นะคะ โอ้น่ารักเวอร์ครับท่านโอ้ ถึงจะเหรียญน้อยยังไงฉันก็เอาหูเหรียญน้อยขุดเร็วมากเวอร์ทุกคน เนี่ยช่วยกันแป๊บเดียวเนี่ยสี่ตัวทำแบบเนี้ย เนี่ยสามเหรียญใช่ไหมถ้าเกิดให้สามตัวมาช่วยกันอะเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จ โอ้โห รู้งี้ก็เอาอันเหรียญน้อยตั้งนานแล้ว <laughs> คนขี้เกียจรอไงอย่างเงี้ยแหละ ช่วยกันนะโอ้โห โอ้โหโอ้โห อันนี้ VIP only <laughs> ลูกๆมาขุดกันให้ดูอีกสักครั้งนี่เออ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 อ๋อช่วยกัน โอ้โหระเบิดออกมาเลย แม่แม่แม่หนูกินอะไรเลยเหรอ ไม่ให้กินหรอกลูก แม่ไม่มีอะไรกิน ใช้แรงงานเยอะจังเลยอ่ะ เหนื่อยแล้วนะ โอ้ไม่เหนื่อยหรอกลูกเนี่ยไม่เหนื่อยหรอกเนี่ยขุดเพชรแป๊บเดียวเอง เนี่ยช่วยอุตส่าห์ช่วยก็โอ๊ย <laughs> ให้เทรดอีกแล้วเหรอไม่เอานะ <laughs> ฉันอุตส่าห์ซื้อสัตว์เลี้ยงมาด้วยเงินที่มันหายากแบบอู้เรียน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  ลูกจ๋า ร้าน ลองมาหากล่องสักกล่องหนึ่งไหมถ้าลองขุดดูปะ มันจะขุดได้ไหม มาหน่อยลูกๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยกันเร็วอยู่นะช่วยกันมันก็เร็วนะ เฮ้ยลูก เฮ้ย เราสามารถ buy golden egg ได้แล้ว ไหน แอบไปเช็คที่ร้านค้าหน่อยว่าซื้ออะไรได้บ้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขโมยเก็บเหรียญกัน <laughs> อยู่ดีๆเหรียญมันก็ชอบพุ่งออกมานะคะแล้วเดี๋ยวโดนคนขโมยไปโอเคโอเค เฝ้ากันเฝ้า โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เอาอีกแล้ว ระเบิดอีกแล้ว ลูกคะ นี่จะไม่ให้แม่ทำอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นก่อนเด้อ ใจเย็นก่อนเด้อค่อย เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว <laughs> ไปแป๊บเดียว คนนี้เขาจะขโมยไหมโอ้ โอ้โอ้ลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่ไปเก็บเหรียญก่อน oh my god oh my god โอ้โห บิตคอยบิตคอยเก็บบิตคอยเก็บบิตคอยบริบริบริอะไร วะ ขุดตรงนี้ดิ <laughs> เฮ้ยได้เหรียญเยอะมาก อันนี้สุดท้ายแล้วนะกล่องสุดท้ายแล้วนะ <laughs> โอ้โห เฮ้ยเขาจะขโมยไหมอะ เธออยากขโมยของฉันนะ เฮ้ยเราซื้อไข่ได้แล้วจริงๆด้วยไข่ทอง เฮ้ยสัตว์เลี้ยงทองเอาดิคะ รีบเก็บไปเอาเหรียญก่อนเราได้ golden cat แมวสีทอง แต่ว่า เอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนเอาดีอะ เอาจีน่าออก เอา bye bye นะเฮ้ยได้สเกลชื่อสเกลด้วย oh my god อู้อู้อู้เหรียญอู้เหรียญโอ้โอ้เหรียญอู้เหรียญเหรียญเหรียญ oh my god oh my god แมวทองแมวทองแมวทองจ้ะ เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันนะว่าแมวทองมันขุดได้เท่าไหร่คะ เอิ่ม <laughs> น่ารักตอนวิ่งตามแบบอย่างน่าเอ็นดูอะโอ้ยทุกคนคะ มันน่ารักจนหยุดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมันขุดเร็วขึ้นแล้วเนี่ยรู้สึกอะ เฮ้ย มันขุดเร็วขึ้นเฮ้ยไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เฮ้ยสุดยอดสุดยอด อยากรู้ความสามารถเจ้าตัวสเกลอะคือแบบ ตัวนี้มันช่วยขุดได้เยอะปะ แม่ยืนตรงนี้เลย <laughs> ยืนในกล่อง ลูกลูกก็ช่วยกันขุดบิตคอยแล้วกันอะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยเก่ง ถ้าเกิดเรา ลองเอาตัวอื่นออกหมดเลยอะแล้วใช้ตัวสเกลปะ เอออยากรู้ความสามารถมัน เฮ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวเองเหรอเฮ้ยจริงดิ คือติดใจติดใจแมว แต่ว่าเอามาทั้งแก๊งจะดีกว่ามันจะเร็วกว่า เพราะว่า จริงๆความสามารถแต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดมันช่วยกันมันจะเร็วมากกว่าตัวเดียวนะคะ ลูกๆอะเดี๋ยว ช่วยกันขุดหน่อยอะช่วยกันขุดโอ้ยน่ารัก โอ้โหน่ารักมากเลยจ้ามีความสามัคคี oh my god oh my god ถ้าเกิดขุดอันนี้กล่องอีกอะเอออีกสักสองอันแล้วกันอะโอ้ my god ลูก oh my god นี่เราจะขุดช่วยกันขุดแบบอย่างเร็วอะ oh my god เดินหนีกันนะเดี๋ยวนี้ โอ้กองภูเขาไฟระเบิดครับ ครับผม แชะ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  แชะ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  โอ้ เฮ้ยคนตรงนั้นเขาเฮ้ย เฮ้ยคนตรงนั้นเขาซื้อพื้นที่อีกที่นึงแล้วค่ะ โอ้ my god ลูกนี่ลูกจะล้างท้ายคนอื่นเขาเกินไปแล้วนะคนอื่นเขาไปที่อื่นกันได้แล้วโอ้ ยน่ารักน่ารัก จัก โอ้ เพชร โอเคเดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปกันที่ กล่องนี้แล้วกันปิดท้ายที่กล่องนี้แล้วกันนะคะทุกคนปิดท้ายที่คลิปที่กล่องตรงนี้เลยโอ้โห ต้องยืนเฝ้าเลย <laughs> ลูกน่ารักมากเลยอะคือแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะเก็บเงินซื้อสัตว์เลี้ยงทองได้ เอาล่ะสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย จุ๊บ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 ว้า น่ารักเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปขุดสัตว์เลี้ยงต่อกันก่อนนะบ๊ายบาย